เรื่องผีบ้านมือสองเป็นเรื่องเล่าที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลึกลับและความสยองขวัญที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่น่ากลัว บ้านมือสองอาจดูเหมือนเป็นโอกาสที่ดีในการหาที่อยู่อาศัยราคาประหยัด แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังของราคาถูกนั้นอาจมีเรื่องราวที่น่ากลัวซ่อนอยู่ มานั่งฟังเรื่องเล่านี้ด้วยกัน และระวัง อย่าปล่อยให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่มองไม่เห็น การซื้อบ้านใหม่ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งที่ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกสาวชื่อเมย์ที่ย้ายเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองที่อยู่ในย่านเงียบสงบ ภายนอกดูเป็นบ้านธรรมดา ไม่มีอะไรผิดปกติ และที่สำคัญคือมันมีราคาที่ถูกมาก ซึ่งครอบครัวของเมย์มองว่าเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ พ่อของเมย์เป็นคนที่ทำงานหนักและต้องการให้ครอบครัวมีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ส่วนแม่ก็ชื่นชอบบ้านหลังนี้มาก เพราะมันมีสวนที่สวยงามและพื้นที่กว้างขวางให้เมย์ได้เล่นสนุก เมย์เองก็ดูตื่นเต้นที่จะได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ และทุกคนก็ไม่คิดอะไรไปมากกว่านั้น สัญญาณแรก เมื่อครอบครัวของเมย์ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี แต่แล้วก็เริ่มมีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในคืนแรกที่พวกเขาอยู่ในบ้าน คืนนั้น หลังจากที่ทุกคนเข้านอน เมย์ก็เริ่มฝันถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีขาว ในฝันเด็กคนนั้นยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเมย์และจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย เมย์รู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่รู้สึกกลัวเท่าไหร่นัก เธอคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ฝันประหลาดที่เกิดจากความตื่นเต้นของการย้ายบ้านใหม่ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเมย์ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองยังคงรู้สึกถึงความเศร้าและความกดดันที่เธอรู้สึกในฝันเมื่อคืน เธอเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เธอฝันนั้นอาจจะไม่ใช่แค่ฝัน เสียงแปลกๆในบ้าน หลายคืนต่อมาเมย์เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน บางครั้งเป็นเสียงเด็กวิ่งอยู่ในบ้าน บางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ ที่เธอไม่สามารถหาที่มาของมันได้ แม้พ่อและแม่ของเมย์จะบอกว่าไม่มีอะไร แต่เมย์ก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าในบางครั้ง เงาของเด็กผู้หญิงในฝันของเธอจะปรากฏขึ้นในมุมมืดของบ้าน เมื่อเมย์บอกพ่อและแม่เกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็น พวกเขาก็คิดว่าเป็นเพียงจินตนาการของเด็ก แต่เมย์รู้ว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ เธอเริ่มหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวในบ้านและไม่กล้าเดินผ่านห้อง บางห้องในเวลากลางคืน การพบเจอที่น่ากลัว วันหนึ่งในขณะที่เมย์กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอเห็นเด็กผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวน เมย์กลัวแต่ก็รู้สึกว่าต้องเข้าไปใกล้ เธอเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้น และเมื่อเธอเข้าใกล้ เด็กผู้หญิงก็หันมามองเมย์และพูดด้วยเสียงที่เย็นเยือกว่าช่วยฉันด้วย เมย์ตกใจและรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เธอเล่าให้พ่อและแม่ฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็น แต่พวกเขายังคงไม่เชื่อและบอกว่าเธออาจจะฝันกลางวันหรือจินตนาการไปเอง การค้นพบที่น่าตกใจ หลังจากเหตุการณ์นั้นเมย์เริ่มฝันถึงเด็กผู้หญิงคนนี้บ่อยขึ้น และทุกครั้งที่เธอฝัน เด็กคนนั้นจะบอกให้เธอช่วยเหลือ เมย์ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ และได้พบว่าบ้านหลังนี้เคยมีครอบครัวที่อาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งมีลูกสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างลึกลับในบ้านนี้ ตามข่าวลือ เด็กผู้หญิงคนนั้นจมน้ำตายที่บ่อน้ำในสวนหลังบ้าน เพราะถูกทำร้ายโดยสมาชิกในครอบครัวตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นครอบครัวนั้นก็ย้ายออกไป และบ้านหลังนี้ก็ถูกขายต่อเป็นบ้านมือสอง เมื่อเมย์รู้เรื่องราวนี้ เธอก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัว เธอเชื่อว่าเด็กผู้หญิงที่เธอเห็นในฝันคือวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตไป เมย์เริ่มหาวิธีที่จะช่วยเหลือวิญญาณนี้ให้ได้ไปสู่สุคติ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เมย์ตัดสินใจบอกพ่อแม่เกี่ยวกับสิ่งที่เธอค้นพบ และขอให้พวกเขาช่วยทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้น แม่ของเมย์ในที่สุดก็ยอมรับว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในบ้านนี้ เพราะเธอเองก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจในบ้าน และบางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา พวกเขาตัดสินใจเชิญพระมาทำพิธีในบ้าน พระได้บอกว่ามีวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังคงติดอยู่ในบ้านนี้ เพราะเธอไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต พระจึงทำพิธีเพื่อส่งวิญญาณของเด็กผู้หญิงนั้นไปสู่สุคติ บทสรุป หลังจากทำพิธีเสร็จ ครอบครัวของเมย์ก็รู้สึกถึงความสงบสุขในบ้านมากขึ้น เมย์ไม่ฝันถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกต่อไป และเสียงแปลกๆในบ้านก็หายไป ครอบครัวของเมย์ได้เรียนรู้ว่าบ้านทุกหลังมีเรื่องราวของมันเอง และไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะถูกเล่าออกมา บางครั้งเรื่องราวเหล่านั้นอาจจะถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้าน และรอคอยให้คนที่เหมาะสมมาค้นพบ สุดท้ายแล้วการที่เมย์ได้ช่วยเหลือวิญญาณของเด็กผู้หญิงนั้นทำให้เธอและครอบครัวได้รู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นที่รวมของความทรงจำและวิญญาณที่ยังคงอยู่ เรื่องราวนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ และความลึกลับที่อาจซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ บางครั้งบ้านที่ดูสงบสุขภายนอก อาจจะมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่ และมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเผชิญหน้ากับมันอย่างไร